สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็มาทักทายช่วงสายๆ 9:30 ครับแดดไม่ร้อนนะฮะฟ้าหลัวๆ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก ถามแม่บอกว่าเป็นไงโอ้แม่บอกคุณภาพมาก มาแบบเป็นน้ำเป็นเนื้อจริงๆนะครับเพราะว่าปกติทุกครั้งเนี่ย ฝนมันจะมาแบบพร้อมกับลมก็คือลมมาค่อนข้างเยอะแต่ฝนมาหน่อยนึงแต่เมื่อคืนนี้ไม่ใช่นะครับ จากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับบรรยากาศรอบๆตรงนี้เนี่ยน้ำมันก็จะเจิ่งนองไปยังแปลงข้าวแปลงนา ที่เห็นอยู่นี่คือหว่านแล้วนะฮะหว่านไถเรียบร้อยครับตั้งแต่เขาเริ่มทำกันตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานู่นแหละแล้วก็ค่อยๆทยอยทำกันไปเหลือเพียงส่วนน้อยนะครับที่ยังไม่ได้หว่าน ตรงไหนที่น้ำมันเจิ่งนองก็จะต้องมาเรียกว่าผันน้ำออกไปนะครับ ในช่วง ข้าวมันยังไม่ได้แบบว่าตั้งต้นขึ้นมานะครับ ตรงนี้มันก็ถือว่าสำคัญนะเพราะว่ามันขังแช่อยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเน่าไปมันก็จะ เปอร์เซ็นต์การงอกการเกิดนี่มันก็จะน้อยลงไป ใครที่หว่านไปแล้วเนี่ยก็จะต้องรีบนะครับรีบมา ผันน้ำออก ภาษาอีสานบ้านผมก็เรียกว่าเป็นการเลาะน้ำนา เลาะก็คือในที่นี้ก็คือการเดินไปเรื่อยการเที่ยวไปเรื่อยเลยทำนองนี้นะครับ ถ้าเจอตรงไหนที่มันยังขังอยู่ก็ต้องเอาจอบนั่นแหละอุปกรณ์สำคัญนะครับมา จอบมาแล้วก็ <coughs> ค่อยๆผันน้ำนะครับขุดตรงคันนานะฮะขุดเป็นช่องเป็นร่องเอาไว้แล้วก็ให้น้ำมันเนี่ยระบายออกไป ถ้ามัน จะขังอยู่นานเนี่ยนะครับสัก2วันขึ้นไปเนี่ยโอกาสความเสี่ยงมันก็จะมีใช่ไหมครับ โอกาสที่แบบว่ามันจะเน่ามันจะตายมันจะไม่งอกไม่เกิดเนี่ยก็ต้องรีบนะฮะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดหน่อยนะครับในช่วงประมาณ2สัปดาห์แรกๆหลังจากการหว่านในแบบนี้นะ เมื่อเช้าที่ผมผ่านมานะครับผมก็เห็นหลายๆคนนะครับก็จะถือจอบถือเสียมเนี่ยเดินกันให้ว่อนเลย นี่คือ วิถีของการทำนาของชาวนาครับจะเป็นไปในอย่างนั้น หลังจากที่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อละ บ้านผมเนี่ยอาจจะดีหน่อย เห็นก็บอกว่าฝนจะตกนู่นนะฮะอีก 3-4 วันข้างหน้าก็ตกไปเรื่อยๆเรื่องของความแล้งนะครับที่ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าจะแล้งนานแล้งอะไรเนี่ยอาจจะเป็น พื้นที่อื่นหรือเปล่า นะครับตรงนี้แต่ เราก็ประมาทไม่ได้เนาะ ช่วงนี้มันก็แค่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเอง ตามจริงแล้วช่วงที่มันแล้งจริงๆที่เราได้เห็นในทุกปีที่ผ่านมามันจะอยู่ประมาณ กรกฎาสิงหาครับ ช่วงนี้เนี่ยโอ้โห ก็ใครที่มีแหล่งน้ำใกล้ก็คงจะดีหน่อยละ อย่างผมก็โชคดีนะครับในเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยเลยไปประมาณ 200-300 เมตรก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันก็ไม่เชิงว่าเป็นสระใหญ่แล้วกันนะฮะเป็นสระใหญ่ จะบอกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็จุน้ำได้เยอะนะฮะก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถที่จะ สูบน้ำผันน้ำมาใส่ได้ถ้าเกิดว่ามันจะแล้งมันจะอะไรตามที่เขาบอกจริงๆหรือผมก็มีสระอยู่2ลูกอะนะครับลูกแรกก็อยู่นู่นนะครับตรงบ้านของพ่อกับแม่ อันนั้นก็ใช้จากตรงนั้นได้ แล้วก็ลูกที่เพิ่งขุดใหม่อยู่ทางเข้านู่นฮะอันนั้นก็สบาย เรื่องน้ำไม่น่าจะเป็นปัญหาครับน่าจะจัดการได้ แต่เรื่องผันน้ำออกไปจาก แปลงนานี่ดีฮะ อันนี้ก็ต้องระวังรวมทั้งต้นไม้ของผมด้วยครับ ตรงหน้าบ้านแม่ที่ผมประมาณ 2-3 งานที่ผมปลูก ต้นไม้ไว้เนี่ย ก็ น้ำมันก็ขังนะฮะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะผันออกไป เพราะว่าถ้ามันจะตกไปเรื่อยๆในแบบนี้เราก็ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเก็บน้ำเอาไว้ใช่ไหมผันออกเดี๋ยวมันก็ตกมาใหม่ เอาทุกคนนะครับอยู่ตรงไหนกันบ้างล่ะฮะ ทำไร่ทำนาลงนาลงหว่านกันหรือยัง ก็เข้ามาคุยมาแชร์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เช่นเคยครับ เข้าสู่ฤดูฝนแบบนี้ก็แน่นอนละ ความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมานะครับเขียวขจีไปหมดเลยมองไปตรงไหนก็ สบายตา ในมุมหนึ่งนะ แต่มุมหนึ่งก็ อาจจะเดินทางลำบากหน่อยสำหรับ ตรงนี้ผมมันก็นาผมมันยังไม่มีทางที่เป็นทางคอนกรีตทางลาดยางตัดเข้ามานะฮะระยะทางประมาณ 300-400 เมตรเลยครับเกือบครึ่งกิโลเลยฮะ ก็เป็นทางดิน ทางฝุ่นในแบบนี้ ขับมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะค่อนข้างลื่นนิดนึง <laughs> ต้องระวังกันหน่อยนะครับโอเคนะครับแวะมาทักทายนะครับในสายๆของวันจันทร์วันทำงานวันแรกวันนี้ใช่ไหมครับก็เอาบรรยากาศท้องทุ่งนามาฝากทุกคนเช่นเคยไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ